ผมนายกิจพัชรพลเสมอเหมือนนะครับ อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ ปัจจุบันก็เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรีครับผม บอกว่าผมเนี่ยคือจุดศูนย์รวมแห่งโรคทั้งหลายนะฮะผมมีทั้งเบาหวานไขมันความดันไตตาชาเท้านะครับ เบาหวานของผมเนี่ยเป็นมา 27 ปีแล้วนะฮะจนตาผ้าตามัวมองไม่เห็นแม้แต่มือมองลายมือก็จะปวดลูกตานะฮะ เมื่อก่อนนี้ตัวจะกำยำแล้วก็เหมือนเป็นนักกีฬานะฮะเพราะเล่นกีฬาอยู่ตลอดนะครับ แต่พอเป็นเบาหวานก็ตัวแห้งซูบ เริ่มไม่ไหวเพราะว่าเป็นมากแล้วก็ ทั้งทานยาเบาหวานด้วยไขมันด้วยนะฮะเบาหวานก็เองก็ทำให้ผมถึงขนาด เส้นประสาท ตามตัวปวดแสบปวดร้อนไปหมดทั้งตามผิวหนังนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่าทำให้ทรมานมาก การเจ็บป่วยนี่ก็มันทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจนะฮะทรมานมาก ค่ารักษาตัว ของผมจะหลายอย่างฮะทั้ง ไปหาหมอแล้วก็ยาจีนต้ม แล้วก็สินค้าอาหารเสริมของหลายๆบริษัทที่ มีผู้นำมาเสนอก็ซื้อหมดนะฮะซื้อแล้วก็ทานจนหมดเบาหวานเป็นก่อนแล้วก็มาไขมัน ไขมันก็ขึ้น300ฝ่าไตนี่ก็ขึ้นในระดับ2ฝ่าเกือบ3นะฮะค่าของไตนะฮะ แล้วก็ตาก็ พร่ามัวข้างหนึ่ง ได้พบผลิตภัณฑ์ของแกนทิปเปอร์นะฮะ ก็มีคนมาแนะนำนะฮะจากที่เคยรู้จักกัน ก็ยังไม่ได้เชื่อฮะยังไม่ได้เชื่อในผลิตภัณฑ์แต่ว่าด้วยความเกรงใจก็ซื้อมาทานแต่ว่าก็ได้ผลดีเกินคาด อาการที่จากไขมันเนี่ยเหมือนไปจิ๊ดๆที่ศีรษะที่หัวเราเนี่ยนะฮะ มันจะเจ็บจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดตามเส้นประสาทบนหัวเนี่ยตลอดผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเลือดหนืดเลือดติดขัดหรือว่าออกซิเจนไม่พอไขมันมากในเส้นประสาทสมอง แต่พอมาทานตัว จีตะวัน G4 ของแกนทิปเปอร์ ก็ หายไปเลยฮะ แล้วก็ไม่หายอย่างเดียวหายขาดเลยนะครับแล้วก็ พอไปเช็ค ค่าน้ำตาลก็ลดลงค่า ความดันปกติ ค่าไขมัน ก็ ลดลงจนเป็นปกติ ตาผ้ามัวเนี่ย มันมาจากน้ำตาลขึ้นสูงมากน้ำตาล ขึ้นสูงจนเรื้อรังนะฮะแล้วก็ มาสู่ตาเรา มันก็หายไปเองเลยหายหมดแล้วนะฮะโดยการทานตัวจีตะวัน G4 ของแกนทิปเปอร์นะฮะ ไปตรวจค่าเบาหวานล่าสุดเหลือ 118 ครับ แล้วก็ค่าน้ำตาลสะสมที่อยู่ระดับ 13 ก็เหลือ 8.5 ก็ต้องลดลงอีกแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ผลมากแล้วครับ แล้วก็มีค่าของไขมันก็จาก 300 กว่า ก็เหลือ 170-80 ก็อยู่ในปกติ ค่าของไตที่ 2 กว่าเกือบ 3 ก็มาอยู่ที่ 1 กว่านะลดลงนะครับ ดีใจครับ happy ฮะคือได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นไม่ต้องมาทรมานกับ อาการปวดหัวปวดเบ้าตาเจ็บแสบตามผิวหนังตามเนื้อตามตัวด้วยโรค ปลายประสาทอักเสบนะฮะอันนี้ก็เหมือนเราได้ชีวิตใหม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเหมือน ตายแล้วได้เกิดใหม่นะครับ